ฮัลโหลฮัลโหลโอเคสวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับ การเปิดการ์ดต้อนรับ Engine ใหม่นะครับผม นี่ครับผมตอนนี้เวล53ก็ได้ของ ที่ทาง GM หรือทาง Garena นั้นแจกมาครับผมนี่ครับก็เป็นกล่องสีม่วงนี้กับการ์ดนี่ครับผมมี2ตัวละครดีตัวละครหนึ่งเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนครับผม มาครับ เพื่อการไม่เสียเวลาเปิดกันเลยดีกว่าว่าการ์ด ว่ากล่องม่วงจะได้หาอะไรนะครับ เปิดสิครับรออะไรลูกมาไอ้สัตว์ top 10 09โอเค มาครับผมนี่เลยดีกว่า เปิด top 3คน รวมหลายปีมา มึงมาเอาค้างมาแล้วมาใจเย็นใจเย็นเซิร์ฟแม่งกากช่วงนี้ ก็จะเข้าไทยได้โอ้โห09 3คนครับผม มา เปิด ไอ้นี่ก่อนเลยดีกว่าครับผม top 10ตัวที่แพงสุดก็เฟอร์นันโดตอแหลนะครับแหลเฮียตอเลสไอสัตว์ มา ของฟรีครับผมขำๆขอแสงพอ เปิดครับใบแรกโชว์ โอ้ว้าว ไมคอนสัตว์ช่างแม่ง มาครับผม top 3อย่างน้อยก็ต้องมีแสงอ่ะ ขอตอเลสกันมาไม่ขอใครมากเลยขอเฟอร์นันโดตอเลส มึงมาเด้มา Taking hugging base up yo put your hands up เป็นเฮียกด ตอเลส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 เฮียเลยสัตว์ฮิมบาสลาตันฮิมบาฮิมโมวิดมา โอเคสลาตันเฮมโมวิด เฮมโมวิดนี่มันยาบำรุงเลือดไอชิบหาย4.7 ล้านโอเคครับผมทำได้ทำได้ นี่ดีกว่า นี่ครับผม เปิดเลยครับ บอกเปิด ไอสัตว์ มารยางเฟเลนี่บวก2 ล้านหนึ่งเค What the fuck การ์ดเยอะครับผมมา ไปดูอีกตัวเลยดีกว่า โอเคครับผมมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็เวล58มาดูกล่องม่วงกันครับผมว่าจะได้ตัวอะไร อ๋อกล่องม่วงเลยโอเค มาครับผมกล่องม่วง มา เลย ช่วงนี้แม่งเซิร์ฟกากชิบหาย โอ้โห ปีโคตรกากเลยชิบหาย มาครับผม top 3เปิด yes โอเค 08 โอเค โอเค เยี่ยมเยี่ยม มาครับ มาเลยครับผม และนี่ก็คือการ์ดที่ได้จาก Engine ใหม่ที่เขาแจกมา นี่เลย top 10ใบแรก เปิด กุนอเกวโล2 ล้านมา โอเค ของฟรี เลียวเนล เมสซี่ครับผม เมสซี่เจครับผม มาแล้ว3.7 ล้านโอเค จัดว่าเด็ด เห็นราคากูอนาถ ไม่หวังเลยขำๆอ่ะมา เปิดเลย เวนรูนี่ครับผม 200,000นี่ดีกว่า top 3โอ้ย ขอเอเซียนกับเจอหลานแล้วกันนอนโดมึงอย่ามานะ โอเค ต่อไป ต่อไป one two three let's go โอ้ว้ายเฮียเอ้ยกูบอกว่าไม่เอาเฟอร์ไม่เอาโรนัลโด เฮ้ย โอเค ช่างแม่งตีบวกแม่งเลยมีอยู่ในทีม มาครับผม ใบสุดท้ายแล้วกับการเปิดการ์ดต้อนรับ Engine ใหม่ของเรา ดูกันว่าจะได้เกิน กี่บาท กี่ EP ว่าแล้วก็กดตรงดาวเลยครับผม กดแล้ว ปล่อย เย้ ดันเต้ ไปดันเมียที่บ้านไหมไอสัตว์ ยิ้มยิ้มไอชิบหาย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยหน้าของดันเต้ กับ Engine ใหม่รับรองว่าคลิปหน้าจะมีรีวิวนักเตะเท่ๆเปิดการ์ดอีกแน่นอน สำหรับใครที่ชอบใจถูกใจงั้นก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วย ว่ามีchannel จังไรอย่างนี้อยู่ในเว็บ YouTube นะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โย่ เหี้ย